สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาพบพ้อกันตอน บ่ายๆครับ เสียงเสียงเครื่องจักรทำงาน ครับผมมื้อนี้มาพ้อกันตอนบ่ายๆครับผม มื้อนี้มีแนวทางตัวเลขของ อาเลขนิรนามครับผม มาเล่าสู่ฟัง เอามาฝากมาตอน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ถ้าเป็น เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะ ติดตามแอดช่วงแรกๆครับผม กะคงสีหู้ที่ไปที่มาของเลข นิรนามครับ ซึ่งก็มีบางช่องนำเสนอเป็นเลขตลาดแตก นะครับ หรืออีกหลายๆอย่าง นอกเหนือจากนี้แอดกับบ่ฮู้คือกันครับแต่ว่าในส่วนของช่องแอดนั้นนำเสนอเป็นเลข นิรนามครับผมเนื่องจากว่า ปูเนาะเพิ่นกะบ่ให้เปิดเผยครับผม ก่อนหน้านี้ช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนมาถึงช่วง พฤษภาครับ เลขนิรนามครับ เป็นที่โด่งดัง เนาะอยู่พักใหญ่ๆเลยล่ะครับ เนื่องจากว่าเขาต่อเนื่องติดต่อกันอยู่ ประมาณ แปดเก้า งวดครับผม หลังจากนั้นครับก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้น เนาะแล้วก็มีคนเขามากวน เขามา รบกวน ปูเพิ่น นะครับแล้วก็ ตัวเลขก็หลุด ครับ หลุดอยู่สาม สามงวดครับผมหลุดอยู่สามงวดครับ มื้อนี้เนาะแอดก็ได้เข้าไปหาปูมาครับ ไปถามแนวทางปูมานะครับ ซึ่งก็ ปูก็มีแนวทางให้อยู่ครับ ซึ่งก็เป็นเลขขันน้ำมนต์ คือเก่าล่ะครับ แต่ว่าปูบอกว่า โอ้งวดนี้เป็น ค่อนข้างจะพิเศษครับ ขันน้ำมนต์นี่ปูเพิ่นก็ไปเจริญพุทธมนต์หลายหม่องครับ อยู่แถวคำชะโนดก็ได้รับนิมนต์ไปครับ อยู่ที่วัดเองนะครับก็ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์สิ่งที่น่าแปลกใจมากๆครับ น่า อัศจรรย์คือกัน เพราะว่า ตัวเลขออกมาตรงกันหมดครับ สามหม่องครับ บ่แม่นสามสี่หม่อง สี่หม่องตัวเลขออกมาตรงกันหมดครับ ซึ่งกับผู้ว่าเอ๊ะงวดนี้หรือว่า มีโอกาสนะครับที่จะกลับมาเข้าอีกครับผม แนวทางตัวเลขเนาะ แล้วกะ ปู่เพิ่นบอกว่า ถ้า ตัวเลขกลับมาเข้าอีกเนี่ย ก็สิเป็นคือเก่าครับก็คือสิเข้าติดต่อติดต่อติดต่อกันยาวๆว่าซั่น ตามที่เคยเป็นครับ เนาะเดี๋ยว ปู่บอกว่า หลังจาก งวดนี้ไปถ้าสมมุติว่า แนวทางตัวเลขงวดนี้เข้า ก็จะมีข่าวดีอยู่ครับ จะมีข่าวดีอยู่ นะครับ ทาง เอฟ ซี ก็สิได้ฮู้ได้เห็นละบาดนี้เนาะว่าหม่องที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างนั้น เป็นจังได นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือบ่ให้ บ่เปิดเผยเลย นะครับเอาแต่แนวทางตัวเลขมามาบอกสู่ เอฟ ซี ฟัง นะครับซึ่งเลขงวดนี้ เลขขันน้ำมนต์นั้น มีตัวเลข เก้าหนึ่งครับ เลขเก้าหนึ่ง เนาะ ตัวเดียวเลยครับสำหรับเลขขันน้ำมนต์เก้าหนึ่งตัวเดียว บ้า วันนี้เพิ่นว่าเลขเก้าจะมา แอดกับว่ามีความเป็นไปได้ เนาะแต่ว่าจะเก้าหยังจะเก้าหนึ่งบ่หรือจะเก้าสองเก้าสามเก้าสี่หรือเก้าห้า มันก็เป็นไปได้ครับผม แต่ปู่เพิ่นก็บอกว่างวดนี้เลขขันน้ำมนต์นี่ มีโอกาส นะครับที่จะมาเนื่องจาก ตรงกันหลายหม่องเหลือเกินซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเป็นลักษณะจังซี่ เป็นแบบนี้ที่ตรงกันตรงกันเนี่ย มักจะเข้าครับ นอกจากเลขขันน้ำมนต์แล้วนะครับ เพิ่นมีสูตร เนาะมีมีสูตร ซึ่ง ก่อน แต่ก่อนนู้นโดนแล้วล่ะ นะครับ ปู่เพิ่นเคยเฮ็ดเลขสูตร กะเข้าบ้างออกบ้างนั่นแหละครับผม แต่ว่าสามงวดมานี่ครับ เลขขันน้ำมนต์บ่เข้า แต่ปู่บอกว่า เพิ่งจะมานั่งเบิ่งว่าซั่น ว่ามันไปเข้าเลขสูตรครับ แต่ตัวเลขเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยออกไปไสเดะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้บ่ได้เช็คครับ เพิ่งจะได้มาเช็คว่าเอ้า เลขขันมนต์บ่เข้าแต่มาเข้าเลขสูตรครับ วันนี้ปู่ก็เลยให้เลขสูตรมานำครับผมก็มีเลขสามโตเนาะเลขสามโตแล้วก็เลขสองโตครับผม เลขสามโตนี่จะมี สามเก้าสี่ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือสองห้าครับผม ตัวสามเก้าสี่เนี่ย ถ้ามามีโอกาสที่จะมาบน นะครับมีโอกาสจะมาบน ก็สลับกันไปสลับกันมาครับ สามเก้าสี่ สี่เก้าสาม ลักษณะนี้ครับผมแล้วอีกตัวหนึ่งคือสองหาครับผม ปูว่าถ้าสองหามาเนี่ย มีโอกาสมามาล่างครับ อันนี้คือปูบอกเนาะ สามเก้าสี่เลขสามตัวเนี่ยถ้ามามีโอกาสมาบนครับ แต่ว่าสองหาถ้ามามีโอกาสมาล่างครับผม นี่กะปูเพิ่นกะฝากมานำครับสำหรับ แนวทางตัวเลขสูตรเพื่อมันเข่า คือจังงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเลขขันน้ำมนต์ปูนั่น กับเป็นเลขตัวเดียวก็คือเก้าหนึ่ง เนาะ กะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะกะเลขบ่หลายตัวครับเพื่อมี เอฟ ซี ท่านใด นะครับ มีเลขตัวนี้อยู่ในใจ นะครับแต่ว่าหากำลังล่อ อ่าหาจุดที่สิมายืนยันเอ๊ะมีหม่องใด ให้มาตรงกันบ่ พอสิได้ ยืนยันเจ้าของจังสิก็เป็นไปได้คือกัน ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม เนาะสำหรับเนอ่าเลขนิรนามครับผม บางช่องเสนอว่าเลขตลาดแตก นะครับ แอดกา งวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้เอามานำเสนอตัวเลขของปู นะครับเลขขันน้ำมนต์ปูงวดว่างหันกับบ่เข้าดอกนะครับเพราะว่ามันหลุดมาสามงวดแล้ว หลุดมาต่อเนื่องครับผม เดี๋ยวเราก็สิมาลุ้นกันงวดนี้ว่า เลขขันน้ำมนต์ปูจะกลับมาเข้าอีกบ่ นะครับแล้วถ้ากลับมาเข้า จะเข้าต่อเนื่องจะถูกต่อเนื่อง เหมือนที่ปูเคย อ่าเหมือนที่เคยผ่านๆมาบ่ นะครับ อ่าส่วนเลขสูตรกะ ปูให้มาประกอบครับ เพื่อมีผู้มักครับ เอานี่ก็เป็นเลขนิรนามล่าสุดเนาะครับเนาะ กะมี เอฟ ซี ครับเพิ่นสอบถามเข้ามานั่นแหละแอดก็เลยได้ไปติดอ่าได้ไปติดตามครับ ไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี เพราะว่าอยู่บ่ไกลครับก็สามารถไปติดตามได้บ่บ่ยากครับ แต่ว่าถ้าไกลก็ อาจจะลำบากแหน่จักหน่อยเนาะ เอาตัวเลข นิรนามงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม นะครับ เลขสามตัวสามเก้าสี่นะครับเลขสองตัวสองห้าแล้วก็เก้าหนึ่ง ครับ เอาฝากตอน เอฟ ซี ไว้ซ้ำนี่ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ครับสุดท้ายก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เฮ้งๆปังๆกันสุผู้สุคนครับผมสวัสดีครับ